อ๋อ ได้อีกแล้ว สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการลุงโจชวนเล่นเกม วันนี้เราจะมาทำ achievement ที่ชื่อว่า Broken Geometry ซึ่งหลักการของการทำ achievement นี้ก็คือ เราจะต้องหาการ์ดที่ ไม่ได้อยู่ใน deck ของเรา ที่มันเกิดขึ้นมา แล้วก็เอามาวางบนแผนที่ในฉาก ที่เราเล่น วิธีการที่จะให้ได้การ์ดที่ไม่ได้อยู่ใน deck ของเราเพื่อที่จะเอามาวางไว้ในแผนที่เนี่ย เราจะต้องเจอศัตรูตัวที่ชื่อว่า Prime Matter ซึ่ง Prime Matter เนี่ยก็จะเกิดจาก Ghost มาเปลี่ยนเป็น Ghost of the Ghost แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Prime Matter คือพอหลังจากที่เกิด Prime Matter ขึ้นมาแล้ว แล้วเราฆ่า Prime Matter ได้ มันก็จะมีการสุ่มเป็นไอเทม หรือเป็นการ์ดที่ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ใน deck แล้วเราก็วางการ์ดที่ drop จาก Prime Matter เนี่ยให้ได้ครบ สิบ อัน เราก็จะสามารถ ทำ achievement ตัวที่ชื่อว่า Broken Geography ได้ ซึ่ง Broken Geography เนี่ยเป็น achievement ที่ ยาก เป็นอันดับ แรกของเกมนี้เลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าคือการที่มันยากเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันยากเพราะว่าเกมมันเล่นยากนะฮะ แต่มันยากเพราะว่ากว่าที่ Prime Matter จะ drop การ์ดออกมาแต่ละใบเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วมันจะทำให้จำนวน loop ที่ใช้ในการเล่นเนี่ยมันเยอะ พอจำนวน loop ที่ใช้ในการเล่นเยอะเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการว่าจะทำยังไงให้ได้จำนวน loop ที่น้อยลง แล้วก็ ทำให้ศัตรูไม่ยากจนเกินไป หลังจากที่ได้หาข้อมูลจากตามเว็บไซต์ของ Steam หรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ได้พบวิธีการที่ดีๆ วิธีการหนึ่งครับ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะพิชิต achievement นี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้จำนวน loop ที่เยอะเกินไป ซึ่งวันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือการเริ่มต้นจากการ build deck ขึ้นมาก่อน deck ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมี เอ่อ จะมีอยู่แค่นี้เองนะครับ หลักๆก็คือ หนึ่ง Cemetery Grove Vampire Battlefield ต้องอธิบายก่อนว่า Battlefield เนี่ย เวลาที่เราเอา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรไปวางบน Battlefield เนี่ย หลังจากที่เราฆ่า monster ตัวนั้นเสร็จปุ๊บ พอมันตายปุ๊บ มันจะเกิดเป็น Ghost ขึ้นมา พอเกิดเป็น Ghost พอหลังจากเราฆ่า Ghost เสร็จก็จะเป็น Ghost of the Ghost พอฆ่า Ghost of the Ghost เสร็จก็จะเป็น Prime Matter เป้าหมายของเราก็คือทำให้ศัตรูตายบน Battlefield ให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะให้มันเกิด มีโอกาสเกิด Prime Matter ได้มากที่สุด เพราะนั้นศัตรูที่เราจะต้องเอาไปฆ่าเพื่อที่จะให้ตายบน Battlefield เนี่ยก็ต้องเป็นศัตรูที่มีวิญญาณ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าศัตรูตัวไหนมีวิญญาณ ก็คือเราก็ต้องไปดูที่สารานุกรมนะครับ ก็จะมีบอกว่าอย่างพวกนี้มีวิญญาณอยู่แล้วผี แล้วก็จะมี skeleton skeleton ที่มาจาก cemetery นะพวกนี้ก็จะมีบอกว่า has soul แล้วก็ Grove จะมี Rat Wolf เกิด ก็อันนี้ก็จะมีมีวิญญาณเหมือนกัน บางคนคิดว่าแมงมุมด้วยใช่ไหมแต่แมงมุมไม่ใช่ แมงมุมไม่มี เพราะนั้นก็อย่างที่บอกครับ เราก็เอ่อ deck ที่เราจะวางเนี่ยก็จะมี Cemetery กับ Grove แค่นั้นเอง แล้วก็มีแวมไพร์เพราะแวมไพร์เนี่ยจะเข้าไป join ใน battle เวลาที่เราจะสู้กับพวกศัตรูต่างๆ มันก็ยิ่งทำให้มีโอกาสที่จะมีศัตรูตายใน Battlefield เพิ่มมากขึ้น ส่วนเอ่อ Forest เนี่ยจะไว้ใช้เพิ่ม Attack Speed ของตัวละครเรา Suburb เอาไว้เพิ่มประสบค่าประสบการณ์เพื่อที่จะให้เราได้ trait ดีๆ ของแต่ละ character เนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้น สุดท้ายก็จะมี Oblivion Oblivion เนี่ยเป็นตัวที่เอาวางไว้เพื่อเวลาที่เราวาง Forest ไปเยอะๆเนี่ยมันจะเกิด Village ที่เป็นเขาเรียกว่าหมู่บ้านของหุ่นไม้ เราก็จะเอาการ์ดตัวนี้ไปลบออก หรือว่าจะลบ tile ที่เราไม่ต้องการออกเพื่อที่จะให้วางการ์ดสุ่มบางตัวที่มันไม่มีที่วางแล้วก็ได้ มาในเรื่องของ Supply ที่จะเอาไปใช้ครับ หลักๆก็จะมี Couch Chair เอาไว้สำหรับเวลาโจมตีศัตรูเราจะได้บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดให้กับเราเป็นการเพิ่มเลือดขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย และอย่างที่สองก็จะเป็น Study Stool เอาไว้สำหรับเพิ่มเลือด และถัดมาก็จะเป็นเป็นการเพิ่ม Max เอช พี เวลาที่เราได้ Resource ประเภทที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ที่เป็น Whole Resource ไม่ใช่เป็นเป็น Fragment เป็น Whole Resource แบบนี้พอได้ Whole Resource แบบนี้ปุ๊บเราก็จะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี ให้กับตัวละครของเราด้วย อย่างที่สามก็จะเป็นแว่นขยาย ตัวนี้จะใช้เพิ่มโอกาสในการรับไอเทมที่เป็นสีส้มกับสีเหลือง แล้วก็จะมีกระเทียม ตัวกระเทียมเนี้ยเอาไว้สำหรับจัดการกับแวมไพร์เพิ่ม damage ให้กับเราในการโจมตีพวกแวมไพร์ Silver Pendant อันนี้เอาไว้สำหรับเพิ่ม พลังการโจมตีของเรากับแวมไพร์ด้วย หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องแนะนำว่า achievement เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าโดยหลักๆเนี่ยตรง Camp Supply Menu เนี่ยมันควรจะมีช่องให้ใส่ได้ประมาณสัก ห้าสิบ ช่องขึ้นไป มันจะทำให้เกมง่ายขึ้น แต่ถ้าใครอยาก challenge ตัวเองมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใส่หรือใส่เท่าที่มีก็ได้นะครับ ส่วน chapter ที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น chapter ที่สอง เนื่องจากว่า มันจะเป็น chapter ที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป คือซึ่งถ้าเป็น chapter หนึ่งเนี่ย มันจะง่าย แต่ว่าโอกาสในการ drop ของที่เป็นไอเทมดีๆเนี่ยมันก็จะน้อยลง นั่นก็เลือกประมาณ chapter สองนะครับ ซึ่งบอสก็จะไม่ยากเกินไป ส่วนตัวละครที่จะใช้วันนี้จะใช้เป็นตัว Rogue แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้เป็น Warrior หรือว่าเป็น Necromancer ก็สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่ง deck ที่จะใช้ตรงนี้ก็เป็นก็ใช้ใช้ deck เดียวกันเลย เพียงแต่เปลี่ยนตัวละครแค่นั้นเอง ส่วนตรง Camp Supply ก็อาจจะปรับเปลี่ยนให้ได้ตามความเหมาะสม เท่าที่คิดว่ามันเหมาะสมกับ character ของเรา ซึ่งตัวนี้ก็ลองไปหาดู นะครับ นี่อันนี้เป็น stat ก่อนเริ่ม มาคราวนี้เราไปลองดูกันเลยว่า วันนี้เราจะใช้ประมาณกี่ loop โดยปกติผมจะกำหนดให้เอ่อไม่ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า loop หรือว่าไม่เกินจำนวน max resource ตรงนี้ที่กำหนดไว้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ ถ้าครบ ยี่สิบ แล้ว และยังไม่สามารถที่จะวางการ์ดได้ครบ สิบ ใบเนี่ย ก็จะออกแล้วก็เริ่มเล่นใหม่เลย โอเค มาเริ่มกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้ จะเห็นว่าเราเจอ Prime Matter หนึ่งตัวแล้ว เนี่ยหน้าตา หน้าตาจะประมาณนี้ครับ เลือดก็ไม่เยอะมากครับ เอช พี ห้าสิบหก พลังโจมตีก็ไม่มากเท่าไหร่ เอ่อ นี่ยังอยู่ใน loop ที่หกอยู่ เดี๋ยวดูนะครับว่า มันจะ drop การ์ดที่ไม่อยู่ใน deck ที่เราเลือกตอนเข้า แผนที่ต่อสู้หรือเปล่า อ่า อ่า นี่ drop มาหนึ่งอันครับ เอ่อ อันแรกที่ drop มาก็จะเป็นการ์ดแมงมุม โอเค ตอนนี้ก็จะเหลืออีก เก้า ใบที่จะต้องหาเพื่อที่จะไปวางบน tile ของแผนที่ตรงนี้ให้ได้ พอครบ สิบ ใบแล้วเนี่ย เราก็จะได้ achievement ที่ชื่อว่า Broken Geography ตอนนี้ผมได้ ability ที่ชื่อว่า Card Sharp มานะครับ ซึ่ง ability ตัวนี้ มันใช้สำหรับเวลาที่เราวาง card บน tile แล้ว เราจะได้วาง card ฟรี อีกอันหนึ่ง มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ได้วาง card ฟรีอีกอันหนึ่ง ตอนนี้บอสเกิดแล้วครับ เดี๋ยวต้องปราบบอส ประจำ chapter ก่อน เมื่อกี้เกือบผมเผลอไปกด retreat Could you please stop ช่วยหยุดได้ไหม ไม่เอา เนี่ยพอสังเกตว่า มัน มันเริ่มมีเครื่องหมายเหงื่อตกอยู่บนหัวเนี่ยแสดงว่าเนี่ย speed speed เราเยอะไปแล้วนะ เนี่ย attack speed เรา เยอะเกินไปละ ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยครับ เนี่ยพอ attack speed เยอะไปมันจะมันจะหยุดโจมตี ข้าพลาดอีกแล้ว จนกว่าเราจะพบกันใหม่ซีลอต ตอนนี้โชคดีครับได้มาอีกสองใบอันนึงเป็นภูเขา ภูเขาใหญ่ อีกอันนึงเป็นภูเขาเล็ก ตอนนี้ก็จะเป็นทั้งหมดจะเป็นสามใบแล้วนะครับอืมภูเขาเล็กก็เป็นร็อกโอเค เอ่อก็ตอนนี้เหลือเจ็ด loop ที่ใช้ตอนนี้ เป็นสิบสี่ loop แล้ว อืมเดี๋ยวดูว่าจะถึงยี่สิบหรือเปล่าเนี่ย อ่ะลุยกันต่อไป อ่าได้อีกแล้ว โอเคครับอันนี้ได้มาอีกแล้วเอ่ออันนี้จะเป็น อาร์เซนอลโอ้โห ใบนี้ไม่ค่อยอยากได้เลย เพราะเนื่องจากว่าใบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราใส่สร้อย ที่เอ่อเป็น Magic Shield ได้แต่ว่ามันจะลด คุณภาพ Quality ของตัว อาวุธที่เราจะได้รับลง อืม เนี่ย อ่ะ ได้อีกแล้ว ครับเอ่อ ตอนนี้ได้มาอีกสองใบแล้วนะครับ จะเป็น เอ่อ ใบที่ห้าจะเป็นแมงมุม ใบที่หกจะเป็นทะเลทราย ใบที่เจ็ดอืม สวอมครับ นี่ไม่น่าจะถึงยี่สิบลูปน่าจะได้แล้วล่ะ เอาละครับ ตอนนี้ได้มาอีกสามใบครับ เป็นการ์ด Outpost สอง แซนอีกหนึ่ง ก็ทั้งหมดครบเป็นสิบพอดี โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทุกอย่างครบหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่า achievement จะขึ้นไหม นะครับมาดูกันครับว่า ได้ไหม เนี่ยครับเรียบร้อยครับ Broken Geography วางการ์ดสิบใบยกเว้น Oblivion โอเคครับสำหรับ Achievement นี้ก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งอันละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วครั้งต่อไปมาดูว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการทำ Achievement หรือมีเทคนิคใหม่ๆอะไรมานำเสนอบ้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ